นขอบคุณทุกคนเลยที่อย่างแอดมินอย่างเงี้ยที่มาช่วยมันฟิด<ว>น,นีการขัดมาทำงาน คืออาจารย์ไม่ได้รู้สึกเศร้าใจแต่จะรู้สึกยินดีที่ครั้งหนึ่งกลุ่มเราเนี่ยมันจัดกันได้มากขนาดนี้ซึ่งตั้งแต่อาจารย์เห็นมาอาจารย์ก็ไม่เคยเห็นคาราว่าที่ไหนจัดคนได้เยอะขนาดนี้มันเยอะคืออาจารย์ไม่ได้รู้สึกยินดีว่ามันต้องเยอะแต่เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราทุกคนทำประโยชน์ให้กับศาส,สนา แม้ในหลายครั้งเราทำมาแล้วมันมีเหตุปัจจัยดรามา่าอะไรเยอะมากไปหมดแต่เราก็ผ่านมาันมาได้ทุกครั้งซึ่งมันเป็นเรื่องที่มันเป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่การอําลาถ้าอาจารย์จัดครั้งสุดท้ายเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราอําลากันในครั้งนี้แต่ที่อาจารย์รู้สึกขอบคุณก็คือ คุณพวกเราแอดมินที่ช่วยเหลืออาจารย์มาตลอดขอบคุณจากใจจริงๆอนุโมทนาทุกทีเพราะว่าถ้าไม่มีแอดมินแล้วก็ทีมงานแล้วก็อาสาสมัครทุกคนที่ร่วมกันโอ้โหงานใหญ่ขนาดนี้มันไม่มีทาง แล้วอาจารย์เนี่ยจะด่าแอดมินกับอาสาเนี่ยบ่อยมากในกลุ่มเวลาจะประชุมเนี่ยอาจารย์จะด่าพวกมันแรงมากหลายครั้งเพราะว่ากิเลสมันแน่นทะเลาะกันเบียดเบียนกันใส่ร้าย,ายป้ายสีกันมันมีเหตุพวกเนี้ยในกลุ่มพวกเราตลอดเวลาแต่พวกเราหลายคนในที่นี้อาจจะไม่เคยรู้แต่ในกลุ่มในกลุ่มเวลาประชุมเนี่ยเราประชุมกันเนี่ย มันมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจมาหาอาจารย์เนี่ยบอยทุกครั้งทุกครั้งเป็นประจำแล้วอาจารย์จะก,กระแทกพวกเนี่ยแรงมากหลายคนทนได้ก็อยู่หลายคนทนไม่ได้ก็หลุดออกไปค่อยๆร่วงไปทีละคนทีละคงแล้วอาจารย์ก็รู้สึกสลดสังเวชไม่ได้เสียใจแต่เสียดายเสียดายที่หลายคนเนี่ยอยู่ใกล้อาจารย์มากทําประโยชน์กับอาจารย์มาเยอะแต่วันหนึ่งมันก็โดนกระทอออกไป เพียงเรื่องนิดเดียวที่อาจารย์ไม่ให้ความสนใจแค่นั้นเลยแล้วมันก็หลุดออกไปเฉยๆแค่นั้นแล้วก็กลับมาทำร้ายกันแล้วก็อาจารย์ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลืออย่างแอดมินอย่างเี้ยทำงานมันทำงานหัวชนฝาเลยนะทำงานเช้าจรวดข้ามอย่างเมื่อวานเนี่ยเขาจัดงานกันเนี่ยตั้งแต่เช้าสิบโมงอะ่ะแล้วก็จนถึงลาดกันไปจงถึงสามทุ่มได้ไหมสองทุ่มสามทุ่ม บางคนก็กินข้าวบางคนก็ไม่ได้กินข้าวดูแลพวกเราทุกคนให้จัดงานใหญ่อาจารย์จะพูดเสมอว่าที่พวกเราทํางานเราทําเพื่อใครเราทําเพื่อพระพุทธเจ้าพวกเรามีความศรัทธาในพระพุทธเจ้ากันทุกคนอาจารย์ก็ศรัทธางานพระศาสนามันเป็นงานใหญ่เวลาเราทําเนี่ยมันต้องแลกกับหลายหยางมาก แลกกับคนดา่าคนว่าอ้โหมันแบบมันหนักอาสา,าแต่สุดท้ายเราก็ผ่านมาได้แล้วก็พวกเราก็ดูแลกันมาอย่างดีตลอดเก็บใครล่วงก็ล่วงไปที่ว่าเราอยู่กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ยเราก็เก็บกันมาได้ในปัจจุบันที่ยังอยู่กันในปัจจุบันขณนะนี้ได้ก่อนอุโมทนา หลายคนทํางานหนะักหลายคนทํางานเยอะหลายคนสละตัวเองเยอะอาจารย์พูดเสมอว่าเราทํางานเราช่วยอาจารย์เราทะเลาะก,กันสุดท้ายคนที่ได้รับผลกระทบคืออาจารย์หลายครั้งเนี่ยเราทะเลาะก,กันอะไรกันก็ไม่รู้แต่คนที่เสียประโยชน์กับเป็นอาจารย์คําว่าทะเลาะก,กันแล้วเสียประโยชน์คำว่าอะไรทะเลาะก,กันเองแล้วก็เดินออกไปเป็นแอดมินนะทะเลาะก,กัน สุดท้ายมันเดินออกไปคนที่เสียประโยชน์คืออาจารย์เพราะอาจารย์ต้องใช้มันทํางานสุดท้ายมันเดินออกไปเฉยๆอย่างเงี้ยทิ้งงานไปบ้าง,งาอะไรไปบ้างแล้วสุดท้ายแล้วปัญหามันก็เกิดแต่มันก็มีคนอื่นมาทดแทนเราก็ไม่เคยล้มก็ลุกขึ้นมาได้ตลอดแล้วก็ทํางานมาได้ไดตลอดแล้วทําไมอาจารย์ถึงพูดก,กัแบแมตมีเสมอว่าหรือคนทํางานให้อาจารย์เนี่ยว,ว่าเวลาทํางานเราทํางานให้ผู้ได้เจ้าผ่านอาจารย์ถ้าอาจารย์ล้มคนหนึ่งทุกคนมันจะล้มหมด คำถามคือถ้าไม่มีอาจารย์งานนี้จัดได้ไหมไม่มีทางได้นั่นหมายความว่าที่พวกเราช่วยอาจารย์นั่นหมายความว่าเราช่วยทุกคนถ้าอาจารย์อยู่ทุกคนจะมาร่วมฟังธรรมได้ยังมีอาจารย์ยังมีคนสอนธรรมะทุกคนจะยังมาสนทนาธรรมกันในที่นี้ได้ดังนั้นจะบอกว่าการทําประโยชน์ที่เราเห็นว่าเราทําประโยชน์เพื่ออาจารย์แต่อาจารย์ทําประโยชน์เพื่อคนส่วนรวมดังนั้นการที่เราอุปถัมภ์อุปถัมภ์อาจารย์หรือช่วยเหลืออาจารย์ในทุกๆเรื่อง ก็แสดงว่าเราช่วยเหลือคนส่วนรวมทั้งหมดในที่นี้ด้วยคนทั้งประเทศคนทั้งออประชุมเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้าน, 1, 000, น 1, คนฟังทรรกับอาจารย์มันไม่ใช่หลักแสนนะมันหลักล้านคนที่ฟังอยู่ที่ผ่านมาตลอดนั่นหมายความว่าเราสละตัวเองเพื่อพระศาสนาผ่านทางอาจารย์ที่อาจารย์สามารถทําประโยชน์ในปัจจุบันได้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ร่วมกันร่วมแรงร,ร่วมใจกัน ขอนุวมทนาขอบคุณทุกคนแม้บางทีมันจะมีคนบางคนที่ขนของกลับบ้านบ้างก็ก็ตา,า,ามานะก็ยังเข้าใจได้อย่างน้อยที่สุดมันก็ก็อาจจะมีความโลภอยู่บ้างแต่มันก็คงจะกําลังแก้ไขตัวเองอยู่จากเมื่อก่อนเอากลับเป็นกระสอบเดี๋ยวนี้ก็อาจจะเหลือกระเป๋าเดียวถุงพลาติกเดียวอย่างเงี้ยนะก็อย่างน้อยก็ยังดีขึ้นยำดีขึ้นกว่าเดิมดีกว่าไม่ดีขึ้นเลย ก็ยังดีที่เราพยายามเราต้องพยายามแก้ไขสันดานตัวเองทุกวันธรรมะนี้อาจารย์สอนไว้หมดแล้วที่เหลือเราต้องนำไปปฏิบัติด้วยตัวเราเองฝึกฝนอบรมแก้ไขพัฒนาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง